ครับ ดังๆ เจ้าของพื้นที่เจ้าของโรงแรม เอาดิฉันคุณจักรครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ พิธีกรจำเป็นนะฮะผมต้องส่งมานะฮะ CEO พนมรุ้งแลนด์นะฮะ จริงๆเขาเป็นผู้จัดการนะฮะพนมรุ้งแลนด์นะว่าจะไล่ออกหลายรอบแล้ว เมาแล้วไปทำหน้าที่ฮะ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทุกท่านนะครับขอสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้คุณนาฟังข้างมาครับขอเสียงตบมือให้ผมดังๆหน่อยครับ ดีไหมครับดีไหมครับ โอ้ขอบคุณครับวันนี้เราไม่ได้มีพิธีเปิดนะฮะแต่ผมต้องมาขอบคุณในความรู้สึกลึกๆของผมนะงานของผมเฮ้ยมันอะไรวะยิ่งใหญ่ขนาดนี้แสงสีเสียงเวทีทำได้ยังไงวะมันบ้าเปล่าวะลงเงินมึงเอามาจากไหน มึงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วะ เฮ้ยไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็เงินปันผลสหกรณ์ผมก็น่าจะลงนี่หมดแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับตอนนี้ เราจะแซงคิวนะครับมีวง The Friend นะ The Friend คู่โขงกำลังยกเครื่องออกมาต่อจากนี้นะครับวง The Friend มีวง The Friend นะฮะมีฮิวซี เสร็จแล้วหมูตุนนะฮะหมูตุนมันแน่นะคืนนี้มันแน่แล้วก็จบท้ายที่ฟางทองฟางทองอยู่ไหนครับอยู่ไหม เมายังโอ้ฟางทองมายัง ยังนะยังไม่มาโอ้โหกินข้าวเย็นอยู่ฮะ เดี๋ยวครับครูโขงครับรีบขึ้นบนเวทีนะครับผมพูดเสร็จแค่นี้ก็เราจะให้ต่อนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะยังไงผมจะมาพูดกับการขอบคุณนะครับงานครั้งนี้ผมเกิดขึ้นมาได้ยังไง ผมพูดในแบบความรู้สึกลึกๆของผมเนี่ย ถามว่ารายรับรายจ่ายไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมได้อะไรจากงานนี้ผมจริงๆผมได้ความสุขนะครับ เหนื่อยมามากเมื่อนาทีเขาเสียตัวนะครับผมได้ความสุขอย่างเดียวครับไม่มีเงินทองไม่มีอะไรมาจุนเจืออะไรมากมายมีพี่น้องมาช่วยกันนะครับประมาณนี้บางท่านก็ยังไม่จ่ายนะฮะโต๊ะไหนยังไม่จ่ายครับยกมือหน่อยครับ โต๊ะไหนยังไม่จ่ายยกมือนะครับ เอาคุณนายังไม่ได้จ่ายนะฮะครูสิจ่ายยังไหน แม็กจ่ายยังจำได้หมดนะฮะผมจำได้หมดนะฮะเพราะผมเป็นคนเชิญมา โต๊ะทุกโต๊ะผมเชิญมานะฮะผมไม่ได้ว่ามาซีซัวนะฮะ รู้ไหมว่ามีใครแอบมาไหมเดี๋ยวสังเกตครับผมแอบมามีวัยรุ่นที่ไหนแอบมาไหมนะเนี่ยแก๊งใหญ่มากนะแก๊งใหญ่ตรงนู้นนะ ไอ้ปุ้ยมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นไอ้ปุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไอ้ปุ้ยครับน้องชายฮะงั้นกูกินน้ำดีกว่ากูแขนต้องชำระ ขอบคุณนะครับจริงๆโอ้เดี๋ยวจะคุยแล้วกูตามไปกินนะครับหักไม้ข้างๆจำได้นะขออนุญาตนะครับงานนี้ผมเกิดขึ้นได้เพราะอะไรครับ จริงๆผมอยู่กับพี่ชายฮะ ช่างเชษนะครับพ่อเชษนะครับ พ่อเชษอยู่คนไหนครับ อ่ะคุณพี่มาเสือกโอ้ยจะให้กันกินตรงนี้วัน10ผมกินพรุ่งนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตกัน ขอเก็บใส่กางเกงแล้วกินพรุ่งนี้ได้ไหมฮะเดี๋ยวลืม ขอบคุณพี่เสิร์ชฮะ ลูกเสือโลกอ่ะแก๊งนั้นลูกเสือโลกนะฮะแก๊งโน้นเดี๋ยวผมเนี่ยมีพ่อรองมาด้วยหนึ่งท่านนะครับขอบคุณครับดีใจด้วยครับพ่อรองครับ รองเสน่ห์ครับรองเสน่ห์อยู่ไหนครับยกมือครับโต๊ะรองเสน่ห์ครับตบมือให้รองเสน่ห์นะครับ วันนี้ครับเดินทางมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะฮะ อ่ะผมงานเนี้ยผมได้คุยกับพ่อเชษสองคนว่าคุยแบบเฮ้ยอยากได้งานดนตรีว่ายังไงวะแล้วมึงเอาเงินมาจากไหนวะผมคุยกันสองคนเฮ้ยกูมีเพื่อนฝูงมีเพื่อนฝูง ที่ไหนได้เหลือผมคนเดียวเขาไม่ได้มาช่วยผมแต่เขามาช่วยงานตัวนี้ครับตบมือครับปอเชษครับนี่ทีมงานอบตทางด้านเลยครับ ตบมือดังๆด้วย สวยไหมสวยไหมครับ โอ้ขอบคุณครับงบประมาณ ลูกพี่ไม่อยู่ฮะลูกพี่ผมฮะเขางบประมาณช่วยมาเยอะมากนะฮะวันนี้ผมเลยไม่เก็บค่าที่มานั่งอย่างเงี้ย ผมเลยเก็บถูกๆนะฮะจริงๆผมเก็บคนละ1,000 2,000นะจริงๆงานนี้2,000 3,000นะ นายกวิสุทธิ์หมายประโคนครับแต่แกไม่มาครับขอเสียงตบมือกับนายกวิสุทธิ์หมายประโคนดังๆเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เหรียญครับพี่เหรียญครับอยู่ไหมฮะอยู่พี่เหรียญ เนี่ยพี่เหรียญยืนก่อนพี่ก่อนเนี่ยโอมอดิโอฮะโอมอดิโอฮะของพี่เหรียญครับยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวคนนี้ครับโอมอดิโอขอเสียงตบมือกับโอมอดิโอหน่อย พูดโทรศัพท์ไปหาไม่มีปฏิเสธได้ครับได้ครับโอเคครับขอบคุณครับเครื่องเสียงสุดยอดนะครับเพราะมากคืนนี้ และวงดนตรีขอขอบคุณวงดนตรีนะฮะวงดนตรีครับ วงไหนครับพี่อู๊ดครับอู๊ดกำแพงเมื่อกี้เขาบอกว่าเอาอยู่ครับงานนี้เอาอยู่ครับอู๊ดกำแพงตบมือให้กับอู๊ดกำแพงครับ อยู่โน้นครับ ตอนนี้คุกโขงครับวงคุกโขงครับนี่คุกโขงคนนี้เขาตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมครับคุกโขง ตบมือครับคุกโขงครับวง The Friend เสร็จจากวง The Friend นะครับวงฮิวสี่ครับครูคมครับเดี๋ยว พี่คมครับพี่คมยืนก่อนพี่คมครับตบมือครับพี่คมผมหน่อยครับพี่คมครับ เขานำจากทีมบุรีรัมย์นะครับตอนนี้บุรีรัมย์พิทยาคมนะครับมาฟาดฟันกับวงประโคนชัยพิทยาคมนะฮะประโคนชัยก่อนนะฮะ มีบางหาดอ๋อไม่เป็นไรครับบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับขออนุญาตเมื่อกี้ว่าจะขึ้นแล้ววงเดอะเฟรนขึ้นมาทันทีแทรกมาขออนุญาตนะฮะ มาตามเวลาแน่รู้สึกเถียงตลอดเวลาในคู่โขงนะ
แก้ข่าวครับเขาเข้าใจผิดโตๆกันแล้วผมมาจำเวลานัดผม2 ทุ่มอาจารย์นัด
ขอบคุณครับขอบคุณนึกว่าไม่มาซะแล้วก็เลยจะให้เซคิวโดเฟนครับพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมเลยนะฮะ อะไรนะอะไรนะ หลังทองเพชรนะครับเฮียป้อมสอนจับป้อมครับ ช่วยมาช่วยมาเยอะมากครับเยอะมากครับขอบคุณนะเต็มกระเป๋าครับหนักแล้วฮะ ขอขอบคุณนะฮะพี่น้องผมนะฮะสลังสีครับ โต้นะครับเดี๋ยวมาเลยต้องมาให้พี่น้องผมนะครับเดินทางมาจากมุกดาหาร อยุธยาครับป้าเจี๊ยบ ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนต้องมาให้ป้าเจี๊ยบผมหน่อยนะฮะศิลปินแห่งชาตินะครับวาดภาพสวยมากครับโปรไฟล์ผมนะครับป้าเจี๊ยบ จะให้ฮะ